สวัสดีครับเกษตรจงส่งความรู้วันนี้อยากจะมาทำความ รู้จักชีวิตแบบวิถีใหม่หรือ New Normal ภายใต้ สภาวะการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งในปัจจุบันนะครับชีวิต ของคนเรา ก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ทันกับสถานการณ์นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับถึงแม้ว่าจะมีอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับผมคิดว่าการดำรงชีวิตนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด นั่นก็คือนะครับเราจะต้องเข้าใจถึงเรื่องระบบการผลิต การซื้อการขายครับเราจะต้องปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันว่าเราจะต้องทำกันยังไง ครับการ ใช้ชีวิตประจำวันเพื่อทำการเกษตรนะครับให้มันดีขึ้นมีคุณภาพดีแนะนำเกี่ยวกับการ ปลูกมะลิ เราจะปลูกเพื่อเป็นการค้าหรือเพื่อความสวยงามหรือเพื่อ ให้มันมีผลทางจิตใจก็แล้วแต่นะครับก็เป็นช่วงฤดูฝน ทุกคนที่ทำสวนมะลิอยู่ก็น่าจะทราบดีว่าศัตรูนะครับมากมายเกษตรจงส่งความรู้ก็จะพาไปรู้จักครับกับศัตรูพืชตัวหนึ่งที่ สร้างความเสียหายให้กับมะลิเรา ไม่น้อยเลยทีเดียว ใครรู้มั่งครับว่าตัวอะไร นะครับ ก่อนอื่นนะครับอยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจนะครับว่าศัตรูพืชในแต่ละตัวที่เราเห็นนั้นนะฮะมันคืออะไรนะครับไม่ใช่ว่า เห็น อะไรนิดอะไรหน่อยนะครับก็เหมาว่าเป็นเพลี้ยเป็นเพลี้ย นะครับ สิ่งแรกนะครับอยากจะขอ นำคำปรัชญาที่ว่า รู้เขารู้เรานะครับ ให้ทุกคนมาได้ทำความเข้าใจก่อนผม ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการที่เราได้ลงทุนไป นะครับคำแรกครับก็คือรู้เขานะครับ รู้เขานะครับก็คือตัวเราเองเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าตัวแมลงศัตรูพืชที่เราเห็นนั้นนะครับมันคือตัวอะไรครับ เขาเรียกกันว่ายังไงนะฮะ ศัพท์ทางวิชาการหรือทางเกษตรที่เขาแนะนำเนี่ยเขาเรียกยังไงนะครับ แล้วแมลงตัวที่เราเห็นเนี่ยมันอาศัยอยู่ตรงไหนของต้นมะลิเรา ครับ พอเห็นแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปเหมาว่านี่คือเพลี้ย นะครับเหมาไม่ได้นะครับเพราะเพลี้ยเนี่ยมันก็มี เป็นเฉพาะตัวของมันนะครับเพลี้ยมีอีกต่างหากนะครับจะทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ ทีนี้พอเรารู้เขาแล้วนะครับก็มาทำความเข้าใจกับคำว่ารู้เรา เราต้องมาวางแผนว่าเราจะทำการป้องกันกำจัดยังไงนะแมลงพืชตัวนี้ นะครับว่ามันทำลายดอกมะลิเรายังไงที่จะป้องกันกำจัดของแมลงตัวนี้ได้ครับ การใช้ยานะจะฉีดยาอย่างไงให้มันตายนะครับฉีดตอนไหนเวลาไหน นะครับถึงจะได้ผล ดีที่สุด ให้คุ้มกับการลงทุนครับ ทั้งทุนนะฮะทุนเงินทุนแรงนะที่เราได้ทำไป นะฮะก็ให้ได้ครบรอบระยะเวลาตามที่ เอกสารกำกับยาเขาแนะนำมานะว่าเป็น5วันครั้ง7วันครั้งนะครับหรือ15วันครั้งก็แล้วแต่นะครับสถานการณ์ในช่วงนั้นๆเป็นตัวช่วยตัดสินใจด้วย นะครับ อ้าวนะครับเรามารู้จักนะครับ ก่อนเลยนะครับว่ามันคืออะไร ครับ ตัวนี้ นะครับ เขาเรียกว่าแมลงหวี่ขาว ครับมันเป็นเหมือน ลักษณะ แมงวันนะฮะแต่ตัวสีขาวตัวเล็กๆนะครับ มันทำลายโดยการดูดกินน้ำเลี้ยงนะฮะที่กลีบดอก ของมะลิเรานะ ทำให้กลีบดอกของมะลิเราเนี่ยนะฮะมันมีลักษณะเป็นหนามแหลมๆออกมานะครับผิวจะไม่เรียบ ครับ แล้วก็ ผลสุดท้ายก็จะกลายเป็นสีเหลืองๆนะครับอันนี้นะครับก็เป็นลักษณะหนึ่งที่ทางแม่ค้าครับเขาไม่ต้องการหรือถ้าต้องการก็ ให้ราคาที่ต่ำมากนะครับไม่คุ้มทีนี้นะครับเรา ทำความรู้จักนะครับว่าเมื่อรู้เขารู้เราแล้วเนี่ยนะครับว่าแมลงหวี่ขาวตัวเนี้ย ส่งความรู้วันนี้นะครับขอบอกเลยนะครับว่า ต้องใช้ยานะครับ ฟังนะครับต้องใช้ยา ในกลุ่ม อะเซทามีพริด ครับ ยาตัวนี้นะฮะจะเป็น ยาชนิดผง หรือชนิดน้ำก็ได้นะครับย้ำนะครับว่าอย่าเหมาว่า เป็นยาฆ่าเพี้ยนะครับถ้าเราไปบอกว่าเป็นยาฆ่าเพี้ยเข้าทางเลยนะฮะเข้าทางตี ตีน้อยเลยตีเล็กเลยนะครับในร้านจัดยาได้เลยเอ้าลุงตัวนี้นะครับตัวนี้นะไปเพี้ยตัวนี้ต้องใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้ ได้ไปแล้วเนี่ยนะฮะถ้าจะให้มีผลเกิดผลดีขึ้นต้องบวกตัวนี้ด้วยนะครับต้องใช้ยาตัวนี้บวกตัวนี้นะครับจัดให้เลยเป็นเซตชุดใหญ่เลยอันนั้นแหละครับหารู้ไหมว่า คนขายยากำลังจะล้วงกระเป๋าเรานะครับ ให้มากที่สุดนะครับเท่าที่เขาจะขายยาหรือขายผลิตภัณฑ์เขาได้ ครับถ้าเรารู้นะครับรู้แล้วว่ายาตัวนี้นะครับใช้กับป้องกันกำจัด แมลงตัวนี้นะครับเราก็จะประหยัดต้นทุนประหยัดเวลาแล้วได้ผลคุ้มค่าด้วยนะครับ ทีนี้มาถึงการฉีดพ่นนะครับยาตัวนี้เราจะต้อง ใช้เครื่องยนต์สะพายหลังครับ ปรับหัวฉีดให้เป็นฝอย ครับให้เป็นฝอยปานกลางนะครับไม่ใช่เป็นฝอยละเอียดมาก ใต้ใบนะครับใต้ทรงพุ่มมาเลยนะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงยอดใบนะครับเรา จะเห็นว่าถ้าเราเร่งเครื่อง แรงนิดนึงเนี่ยนะใบ ของเราเนี่ยนะฮะมันก็จะกลับไปกลับมา ยานะครับตัวยาที่เราฉีดไปเนี่ยนะฮะมันก็จะเปียกชุ่มทั้ง ใต้ใบแล้วก็บนใบ ครับ เวลาที่ฉีดพ่นนะครับที่เหมาะสมที่สุดคือตั้งแต่ บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะฮะจนถึง 6 โมงเย็นนะครับอันนี้เรา ทำการฉีดพ่นได้จะเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ครับนั้นก็อยากจะแนะนำว่า ช่วงบ่ายนะครับเป็นเวลาที่ เหมาะสมที่สุด นะครับ การฉีดยา ตัวนี้นะครับเราจะต้อง ผสมนะครับน้ำส้มสายชู ครับ20 ถึง 25 ซีซีต่อน้ำ20 ถึง 25 ลิตร หรือ 1 เป้ที่เราสะพายหลังนั่นเองนะครับ แต่เราเสริมตัวนี้เข้าไปนะฮะมันก็จะได้เสริมประสิทธิภาพของความ เป็นกรดของฤทธิ์ยาให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ สำหรับผู้ที่กำลังทำธุรกิจตัวนี้อยู่หรือท่านที่ปลูก ไว้หน้าบ้านหรือปลูกในกระถางนะฮะเพื่อนั้นก็อย่าลืมนะครับว่ามันมีศัตรูเข้ามารบกวนเรา บ่อยๆนะครับทำให้ ดอกมะลิเราหรือดอกไม้เราเนี่ยเสียหายนะฮะไม่สวยนะครับมันก็จะทำให้เรารู้สึก ที่ไม่ดีคลิปต่อไปเนี่ยนะครับผมจะมาแนะนำ ศัตรูอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็สร้างความเสียหายให้กับมะลิเราไม่น้อยเลยทีเดียว นะครับว่า เป็นตัวอะไรนะครับ ตัวไหนมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วย นะครับก็ขอให้ท่าน ทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับโชคดีนะร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดไปนะครับมี ผลกำไรนะครับ มีความร่ำรวยนะครับเพื่อ การใช้ชีวิตของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับในยุคโควิด -19 นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ